เอาโปอาจารย์มาสิทั้งสิเลย เดี๋ยวลูกศิษย์มันสิไหววะล่ะมาดิ ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมไปล่าหัวหมูให้เพิ่นแป๊บนึงนะครับเด้อ นะครับไปล่าหัวหมูครับ
หัวละแสน
หัวละแสน
หัวละแสนหัวละแสน
ผมบอกลงก่อน สูง
ผม
นะครับ
ขอตัวเองเนี่ยนั่น
โอ้ถือรางวัลมาพร้อม
อาจารย์เลขมาแล้วงวดก่อนมา
โอ้
75งวดนี้มาเลขล่างตรงๆ
ครับ โอ้
เนี่ยค่ะ
นี่เลขรับเพิ่นมาแล้วเด้อพูดถึง600,000ครับ
มาแล้ว
ย้อนแสงไหมล่ะ
42
ใช่742
ได้มาจากไหน
เม็ดเดียวเราด้วย
เลขลับ
เลขลับ
เข้าวงใน
งวดก่อนได้75มา ครับ ย้อนแสงมาล่ะ
อันนี้เลขล่างนะคะอันนี้เลขล่าง
เลขล่างครับ นี่แหละ คนถูก600,000บอกเรานะครับมีเลขลับตรงกัน
หลุดมาจาก
หลุดมัน
วงใน
วงใน
นะครับ แต่ว่าชนกันบัดที่นี่
โอ้แล้ว
ชนเม็ดเดียวเราเลย
มาเมื่อกี้สดๆค่ะ
มาเมื่อกี้เองด้วยนะ
ครับ
รีบไปซื้อเลยถ่ายรูปเสร็จก็รีบไปซื้อเลย
นี่
แต่ว่าได้2 ใบแต่ว่าไปสั่งอยู่
สั่งไว้แล้วอ๋อชนกันพอดีเลย
อย่างงวดที่แล้วก็เลขรับเลขหลุดมา75
75ถึงได้เป็นที่มาของ600,000นะครับ
742
เครื่องไอโฟนสต็อปแล้วเนาะ
น้องกุ้งนะคะใช่ไหมคะ น้องกุ้งคนสวยนะคะท่านผู้ชมก็
มัน
ครับ
แบ่งปันนะคะ
โชคดีกิ้งมาแล้วนะคะน้องกุ้ง
แบ่งปันปีใหม่นะคะ
เลข
เงินไปหาพ่อหาแม่
ตรงกับเลขอาจารย์ไกลมองไม่เห็น
โชคดีนะที่มีโบบังพระอาทิตย์
อ๋อตรงนั้นมันเสีย
เงาไง
ตรงนี้พอดีเลย
มันย้อนแสงใช่ไหมโอ้ลืมอาจารย์พอดีเลย
บางให้เนาะ
แล้วท่านผู้ชมคะนะคะ
ขอบคุณ
ครับเดี๋ยวไปลาหัวหมูกันนะครับ
ได้ นี่เพิ่นเนี่ย
นี่ยัง
เจิม
อ๋อนะมะสูอีมาจีเด้อ บูทูดกลับมา ว่า
เอาจังเลยยูทูบ
นะมะสูอีมาจีนะมะสูอีมาจีเด้ออ๋อ ควงขึ้นแล้วมาดิ เอามาผิดเลยคือเลย
บนลำโพง ว่านี่เปิดเพลงไปหาโทรศัพท์มาโทรศัพท์ไป
เอสั่งมึง600,000เลยหกหัวไอ้หัวต่ำ
ตัดออกเยอะหน่อยเลย
เจสังมังคลายาจามิเสสังมังคลายา ลาเลยเด้อครับเด้อเอาเมื่อนำเด้อ โอ้ได้ครับ ทำไมน้ำเนาะ เนี่ย เนี่ยปิดรถ <laughs> เงียนครับ ไอ้ทางมือแรงเอาสาดไปสีดออกก่อนเด้อแล้วก็ตากไว้ เมียนครับ
266ครับ
สาธุนะครับเด้อแล้วล่ะเด้อหัวหมูกะลาล่ะเด้อเอากลับเมียนก็ได้เด้อ
เพิ่นเอาไปฉีก
บ่นี่
โอ้ไปเก็บ
เอาย่ามาแม่นครับล้างน้ำแดงออก
ล้างน้ำก่อน
ครับ
กดเลย
ไปใส่ฮะ
<laughs>
อันไอ้อ้วนเพิ่นสิเอาไว้สองมันบ่ไอ้ พอดีถาดเอามานำนะไอ้เอาอัน เพื่อนถาด
เอาเลยนะครับ
ไอ้มีน้ำว่าจังไดเนาะ
ไอ้มีน้ำมาจากไหนเนาะเพิ่นว่าเอ้ยจิตใจไอ้อ้วนเรา
ไอ้มีน้ำวางเลยจ้า ผู้ใดไอ้อ้วนน่ะนะ
โอ๊ย
จิตใจ
ไปเฮา กบยก
เรวตะดิน้ำเรา
โทรมาปิดดู
นะ เรียกว่าตา
เอาไปกินได้เพื่อ
ลาวดี
ขา
ก็ง่ายดิจักรพรรดิมันคือไปอยู่ไกลแต่
จ้าเปลี่ยนถาดออก
ได้ล่ะผู้ปวดขาเอามาเอา
กินเด้อขากินแล้วมันเศร้าดี
เอา เอาผู้ปวดขา
ดับทูบไหมล่ะแอบตาป่ะ
แล้วของน้องกุ้ง ทำไมตัวเดียวกันเลยอ่ะ ตัวเดียวกันเลยเหรอ
นั่นได้ตัดตอนนั้นหน่อยที่ดอกหลังคามันต่ำหัวคน แปะบอกอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกคนสาดก็ไม่สาดหรอก
ปาดออก
ปาดตรงนี้เลยเนาะปุ๊บให้โล่งไปเลย
คนสะเทือน
โอ้นั่นแหละต้องตัดออก อาจารย์ก็ต่ำเองด้วยกัน พี่ออวันนั้นนึกว่าอะไร จะเป็นลม เต็มเต็มเลย
โดนเต็มๆเนาะ
โดนเต็มเต็มไม่ต้องตัดออกเลยผมว่าเนี่ยตัดหลังคาออกเลยให้สั้นถึงนั่น
ได้ตัวเลข
เพราะว่าอย่างเงี้ยก็ยังไม่พอ
ย้ำตัวเลขนิดนึงบอก
ไอ้ทัก หลังคาผมว่าตัดจับเลยเท่านั้น เมียตัดมุมมีออก
ถ้าสังสีเอาความเลย
ไอ้ไว้ตัดเนี่ยถ้าว่า
แล้วของพี่ตัวไหนนะ
โอ้เลื่อนไปบ่
แม่นครับมันเลื่อนได้ครับ
โอ้เลื่อนอะไรเขาก็เลื่อนไปดีกว่า ครับ
068
ไม่ได้ฝังลงพื้นบ่
มันลอยครับ
ร้อยบ่
คนอะไรได้ไหม อ๋อถ้าเข้างวดนี้ 10 หัวใช่ไหม
ไอเลมา
ล้างหัวนะครับเด้อหัวเด้อ ขึ้นไปนิดนึงก็ได้อยู่ โอ้ยคนมาต่ำ
งวดก่อนงวดแรก
แม่นเลื่อนมาพอดีออกจากนิดนึงจะโล่งก็เนี่ย สวัสดี FC เดี๋ยวให้เรานะครับเนาะสวัสดี FC กี่พันคนเนี่ยที่เข้ามาดูตอนนี้เรา ลูกศิษย์นะครับคณะนี้นะครับ ลูกศิษย์คณะนี่ครับพี่บัวแดงนะครับก็ถูกหวยมีโชคกับปู่นะครับ600,000 บาทก็เลยเดินทางมาแก้บนโดยนำหัวหมูมา6 หัว นะครับ6 หัวนี่หมายถึง600,000 บาทนะครับเนาะก็ ที่เขาได้เลขลับมาก็คือบอกว่า 742เด้อพี่น้อง
742นะครับ 742
ซึ่งชนกันกับเลขอาจารย์เลยนะครับเนาะข้าเจ้างวดก่อนพี่เขาก็ได้75มาก็วันลุ้นหวย พี่เขาก็มาลุ้นอยู่นี่นะครับอันนั้นก็พี่เขา เป็นดวงของพี่เขาก็600,000 บาทนะครับวันนี้ก็ได้เลขลับมาคือ42เด้อพี่น้อง42นั่นซึ่งมาชนกับเลขปู่ เลขเราพอดีนะครับเนาะนี่เนาะ
เลขหลุดเลขหลุด
ว่าจะครับจะเพ่งเข้าไปเด้
นะครับเนาะ
อที่บ้านบัวแดงน่ะ
ทีมงานโบแดงอาจารย์ก็เลยบอกว่า ถ้าเลขเข้างวดหน้าก็ใส่โบเหมือนเขาเลยนะครับเนาะ ใส่โบเดินเลยเนาะพี่อ๋อเนาะ
ครับฮะ
เราใส่โบกันเนาะ
เอาอีกแล้ว
ปู่ชอบแบบนี้แหละเนาะใส่โบเป็นเวลา1 วัน
หนึ่งวัน
รับแขก <laughs> เราต้องแบบนี้นะผมว่าได้เราต้องมีอะไร
จะเอาบูเลยครับบูจริงเลย
มาเล่น โบแบบเขานี่แหละใส่รับแขกไปเลย
บูรับแขกบูรับแขก มันไม่45 เลขหลุด
โอ้ฝันได้45พร้อมมาที่นี่
มา 42
เลขหลุดมา42ฝันได้45ชนหมด
จุด
ยูทูบได้ 266
ทูบ ได้266
นะครับ
งวดที่แล้วแล้วก็จุดงวดนี้ตรงกับเลขทะเบียนบ่พี่
อันถ้าบนไว้กับปู่ว่า
เนาะ ใช่ไหม
จะจ้างหมอลำมารับแขกให้ปู่เพราะว่าปู่ชอบ
หรือว่างวดที่แล้วจุด งวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วจุดธูป
สนุกสนาน
ตรงกับเลขทะเบียนรถ
แต่ว่าไม่บนหัวหมูนะคะเพราะว่าปู่เตรียมผักเพราะว่าปู่อาจจะจำศีลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะผลไม้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปู่ค่ะ จะเน้นฟ้อนจะเน้นอะไร
<laughs> ว่าได้ เอากองยาวอ่ะว่าติด แห่กองยาวน่ะว่าติดเลยตัวนั้นผมลงกันคาดแล้วนะ แห่กองยาว
ลงยาวก็ได้
มาไปเบิ้งกันนะไม่ติดกับสีน้ำกัน
ติดมดเนี่ยน่ะ
มักเปิดเรื่องพญากิน
เปิดของเจ้าของใส่ตึมตึมตึมแล้วมาเช้าทีมาบอกเออเอาเลยเต็มที่ว่ะเอาเลยเต็มที่ว่ะ
เดี๋ยวก็ถือกันถือ
เทียนได้อยู่
ถือกันแล้วก็โอ้ย
แต่จะคิดที่กูเหรียญเราจะหายไปเลยนะ
แล้ว
โดนปิดพร้อมเนี่ยหยุดเพจอ่ะ มันไม่ได้เตือนเนี่ย
ลืม
บอกยากว่าไหม
ใคร กดปิด
เอาขอเพลงเราก็ต้องปิดของเราไว้ก่อน ปิดเสียงไว้ก่อนเนาะ
เอาคือว่าเพิ่มเสียง อันนี้บ่โดน ผมลงดู
เอา โบลักสีดำป่ะ เอา
มาเปิดดูแม่เลย
ถูก600,000นะครับก็เลยนำหัวหมูมาแก้บน
หน้ามันหน่อย
6 หัวก็คือ6 หัวความหมายก็คือ600,000 บาทนะครับ แล้วก็มาลำแก้บนกองยาวให้ปู่องค์ดำนะครับเนาะองค์ย่ามณีจันทร์องค์ปู่เวทนะครับเนาะก็งวดนี้นะพี่เขาเผยมาแล้วว่างวดนี้เลขลับของพี่เขาก็คือ4224ครับพี่น้อง นะครับซึ่งมาชนกับ เลขชุดของอาจารย์ด้วยนะครับเนาะนี่คือเนี่ยคนโบใหญ่ๆนี่ก็คือถูก600,000นะครับคนนี้นะครับเนาะซึ่ง เลขลับที่เขาก็คือ4224ได้พี่น้องได้ที่มาชนงวดนี้งวดก่อนได้75มา ตอนหวยออกวันที่16ก็นั่งอยู่ด้วยกันครับนี่ นะครับเนาะ นะครับ ก็วันนี้600,000ก็เอาหัวหมูมา6 หัวแต่รอบหน้าเนี่ยพี่เขาไม่บนเป็น
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
หัวหมูแล้วบนเป็นผลไม้แล้วนะครับเนาะเฮ้
4 2
ครับเนาะ
4 5ครับ4 5
เฮ้
4 5ซ้อมไว้
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
เอาก็สี่หาทั้งสอง
เอาบนล่างไปเลย นะครับเนาะเอา นะครับก็เลยลำแก้บนกันนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ
พี่ข้าหมอรับน้องใบปลิวมาให้เด้อ
ถูกครับ
น้องใบปลิวน้องใบปลิว
นี่นะครับ ถูก600,000ลำถวายปู่ครับแก๊งโบแดงนะครับ ก็อาจารย์บอกว่าถ้าอาจารย์ถูกอาจารย์ก็จะใส่โบแดงเป็นเวลา1 วันแล้วพูดนะใส่โบแดงรับลูกศิษย์นะ
5บน4 2ล่าง
พี่อ๋อเอ๊ะ
4 5บน
นะครับสิซ้อมกีดซ้อมกีด พี่อ๋อถ้าเรียกผมเข้างวดหน้าผมใส่โบแดงรับแขก1 วันเนาะ ปูจันมาปูที่ใส่เหเวิงรับแขกอะยืนเด้อเลยใส่โบอะลองเวิงกันนะ ฮะกับพี่อ๋อสองคน เอา ห้าวันนี้แหละ
เนี่ย
สาธุครับ
บ้านนะครับ
หาแนวด้วยใช่ค่ะเจ้าใช่ไหม
ดูครับ
ยกให้อาจารย์เลยไหม
ใช่ใช่เป็นสีได้ค่ะลูกไม่สด
แม่ เอาโปจันมาสิแรงสิเลย
ถ่ายรูปเลยค่ะ
เดี๋ยวลูกศิษย์มันสิวายวะล่ะมาดิ เขาเริ่มจะไม่นับถือแล้วนะ ครับ
ตัวนั้น พี่ซีแท้
อาจารย์อย่าหลุดอาจารย์อย่าหลุด
เก็บความลับมานาน
เปิดเผยตัวตนแล้ว
เปิดเผยตอนเห็นโบแดงนี่แหละ
โอ้ยด่าเลย
มือก็มา
เอาแล้วปูจันมาเด้อ นะครับเนาะขอบคุณครับ
อาจารย์น็อตอย่างนี้นะครับ
ติดเสียทางมันจาง
โบแดงนะครับโบแดง ถ้าเลขออก42หรือ46ซื้อมาเผื่อเลยครับเนี่ย
ค่ะ
10 อัน
พี่อันโอเค
ครับ 10
ใส่ทั้งแก๊งเราเลย
<laughs>
โอ้ยูทูบเบอร์ได้ใส่โบแน่งานนี้นะคะน้อง
10 อัน10 อัน
ใส่รับแขกความเลยผมเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ
ครับมีโชคมีลาภครับ
วันนี้หลักล้านเนาะ
ครับ
สี่โบใหญ่ขนาดนี้
วันนี้หลักล้านวันนี้หลักล้าน
ครับ
ขอให้ถูกหลักล้านเด้
30หัวงวดเนี่ย
อสาธุ
งวดหน้าบนไว้นะครับ30หัว
ก็
โบแดง
แทนเนาะ
ใครอยากบูชาธูปบูชาวัตถุมงคลนะครับใน
ไม่ได้ร้านนะคะ
โอ้ลืมกับ YouTube ในช่อง เนี่ย ใน YouTube ไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวขึ้นในดีไลน์ให้นะครับใครจะบูชาเสื้อนะครับ บูชาธูปนะใครที่ดูอยู่ในเพจนะครับ @536GGKXT นะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันครับเรา add เข้าไป อยากได้เสื้อนี่เสื้อจะมีดำมีแดงมีขาวมีส้มนะครับก็399รวมส่งแถมธูปไปให้2แท่งถ้าเป็นชุดตะกรุดท้าวเวสอันนี้499ถ้าเป็นธูปปู่9แท่งนี่ชุดละ199 บาทนะครับเนาะก็สามารถบูชาได้ของไอายุพี่ได้ละ ครับ199นะครับจะได้เข้ากลุ่มวีใครอยากได้เหรียญรุ่นแรกของสำนักรวยรถฟ้ารุ่นที่1อนาคตเหรียญละแสนนะครับเริ่มต้นที่999 บาททั้งเนื้อเงินลงยา 2,999 บาทนะครับปีใหม่นี้มีเซอร์ไพรส์จะเป็นเสื้อเขียวเหนียวซับที่จะออกมาเด้อครับเด้อพี่น้องถ้ารอชมครับ
อาจารย์
มีใหม่
399ครับ
ใหม่จะมีเสื้อ
เขียวเหนียวซับถ้ามาบูชาที่สำนักก็349ครับเพราะจะไม่มีค่าส่งนะครับ
ลายยังเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมอยู่ครับเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนแค่สีครับเนี่ยใครที่เพจเนี่ยแคป ID ไลน์นี้ไว้เลยแล้วก็ add มาบูชานะครับเนาะเจิมหน้าผากหน่อยครับ อาจารย์สิวขึ้นเยอะแท้อาจารย์ไม่ได้นอนครับช่วงนี้เนาะ ไม่ท้ายคิมบอกนะมะสะอุอิมาจิสุภาพแข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐีเด้อได้รับเสื้อแล้วสวยมากในละกล้องตัวนี้นะมะสะอุอิมาจิสุภาพแข็งแรงลำด้วยเป็นเศรษฐีเด้ออ่ะ